ไปไสลุง
เมา
โทรหาก็ว่า เออ เออ
ต้มเพียมันน่ะนะ พาไปมันตรงไหน วัว โอ้ย มีวัวแกนนะ จับให้นะ จับให้นะ สิตัวไปจัง
เพียนคมขนาดนั้น
คมนั่นเลย ไปอีกตรงนั้น
เออ
ไทย มาบอกแม่ไทย
งามอยู่เนาะ
เอามาแต่ไสนี่
เจ้ากินอันนี้แหละครับ บ่อยากเลย
ฮะ
บ้านยาง
บ้านยาง
แพเฮาได้เฮ้ย คอยตัดได้
อันเท่าใดนี่ ฮะ
พันฉีดมันก็จะ
ยันวะ
ยัน
มึงบอกแม่ปะนี่
โป๊ะโป๊ะใช่ เออ แม่
ต่อยชื่อ
บ่นี่ กูชื่อ
เฮาว่านี่
กู 700,000
บ่ถืกตัวล้าน
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดนี่ก็ใช้ลายอยู่ โอ้โห
บ่เลย เจ้าหน่อยไหน
ลง เอ้า ข้าวโพดสาลี
ล้านเจ็ด ล้านแปดได้ไหมครับ
เอาได้
คันสิโตจ่าย ล้านแปดเลย ได้บ่กลัว
โตบ่จ่ายซื่อ
โตสิโตบ่จ่ายซื่อ เฮาก็บ่เว้าได้ เราโตก็เอา ขายล้านเจ็ด บ่บอก
ไทยเจ๊ตะมันแรงก็ขาย บักขายก็ตั้งเจ้าพี่แม่ เออ
นี่นี่ชอบเลยนะ